สวัสดีครับ วันนี้Milwaukeeมานำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะตัวเครื่องขัดกระดาษทรายวงโคจรแบบหมุน 5 มิลลิเมตรนะครับ ชื่อรุ่นว่า M12 FROS 50 นะครับ ก็ตัวนี้กระดาษทรายของเขาจะมี 2 รุ่นนะครับ จะมีตีนตุ๊กแกกับแผ่นอย่างเงี้ยอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ แกนกลางก็อยู่ที่ 5 มิล ตัวนี้จะง่ายนะครับ จะมีอุปกรณ์เสริม จะมีตัวดูดฝุ่นซ้ายขวาได้ครับ แล้วก็ตัวแกนตัวดูดฝุ่นอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวเนี้ยความเร็วรอบของเขานะครับ อยู่ที่ 3,200 รอบถึง 12,100 รอบต่อนาทีนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใช้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง ก็ใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์สวิตช์ก็คือต้องเปิดแช่นะครับ แช่อย่างเงี้ยค่อยติดแล้วก็ กดอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีการปรับรอบนะครับผมปรับรอบได้มือก็อยู่อย่างเงี้ยที่จริงอยู่อย่างเงี้ยแหละ อย่างเงี้ยจะง่ายครับ แล้วก็ปรับรอบได้8ระดับนะครับผมนี่1 2 3 4 5 6 7 8ครับเนี่ยตรงนี้เลยครับ จะประมาณนี้ ตัวนี้จะง่ายครับ จะเหมาะกับการที่เป็นช่างขัดนะฮะขัดสีขัดรถยนต์เนี่ยพวกนี้สะดวกมากเลยครับ แล้วก็ดูง่ายๆเลยตัวนี้นี่คือเวลาเราใส่ครับ จะง่ายอย่างนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้ ถ้าคนถนัดอีกฝั่งหนึ่งมี แล้วก็ฝั่งนี้ก็อีกข้างหนึ่งมันได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวต่อเข้ากับสายดูดฝุ่นก็อย่างนี้ครับ จะใช้งานง่ายครับ ตัวของตัวนี้มีวิธีเปลี่ยนใบด้วยนะครับ เปลี่ยนใบก็ไม่ยากครับผมแค่กดตัวนี้เขาจะมีตรงนี้ฮะกดปุ๊บแล้วก็กดล็อกตัวนี้แน่นๆ แล้วก็บิดเลยครับ ใช้มือเดียวได้ครับ บิดนี้หมุนออกมาครับ ก็เปลี่ยนใบง่าย ก็จะมีอย่างนี้นี่ครับก็ใส่เข้าไปแค่นี้เปลี่ยนได้ครับ ก็จะล็อกแค่นี้ครับ แล้วก็บิดเข้า แค่นี้ครับ ยังไงก็สนใจสอบถามติดต่อกับทางตัวแทนจำหน่ายของMilwaukeeได้นะครับ ขอบคุณครับ